เจน เมื่อไหร่เจนจะเลิกกับมันอะ
เนี่ยเจนก็พยายามอยู่แต่พัดอะไม่ยอมเลิกกับเจนสักที
งั้นให้เต้จัดการมันไหมหรือส่งคนไปกระทืบมันก็ได้
อืมเจนว่าอย่าดีกว่าเจนสงสารพัดอะ
สงสารมันทำไมอะเจน นี่เจนไม่รักเราเหรอ
รักดีอืมอย่าเงินนะ
ไงมึง
มึงมาทำอะไรห้องกูวะ
อ๋อ กูเอารูปมาให้เจนดูอะแล้วมึงไปไหนมา
กูไปส่งงานมา
เออ
งั้นกูขอไปเคลียร์งานต่อละกัน
อุ๊ยรูปนี้สวยจัง
ก็เจนสวยไง รูปเหลืองมาสวย
บ้าไม่ขนาดนั้นหรอก
เนี่ย ทีหลังเจนก็มาเป็นแบบให้เราบ่อยๆดิ
ได้สิเจนอะเป็นแบบให้เต้ได้ตลอดแหละ
เป็นไร
กูเครียดเรื่องงานนิดหน่อยว่ะ
เออ
เออเต้ มึงมาก็ดีละ ช่วยซ่อมประตูระเบียงให้กูหน่อยดิ
เออ ได้
พัด นั่นพัดจะทำอะไรอ่ะ พัดอย่าเข้ามานะ
เจน เรารักเจนนะ เจน
พัดอย่าเข้ามานะ
เจน เจนไม่ต้องกลัวพัดนะ พัดไม่ทำอะไรเจนหรอก พัดรักเจนนะ เจน พัดรักเจนนะ เจนได้ยินไหมว่าพัดรักเจนนะ
แต่เจนไม่ได้รักพัด เจนรักเต้
เจน พัดรักเจนนะ เจน พัดรักเจนนะ อยู่กับพัดนะ เจน เจนจะไปไหน
เจนจะไปจากพัดไง
เจนจะทิ้งพัดไม่ได้ เจนได้ยินไหมว่าพัดรักเจนนะ
แต่เจนรักเต้
พัด รักเต้ใช่ปะ
ใช่ เจนรักเต้ เจนไม่รักพัด
ได้ มานี่ มานี่ เจนจะทิ้งพัดเหรอ ฮะ จะทิ้งพัดเหรอ
พัดปล่อย
ทิ้งพัดเหรอ ฮะ ฮะ เจนจะทิ้งพัดไปไหน เจนทิ้งพัดไปไหน
เจนรักเต้ เจนไม่ได้รักพัด
ไม่จริง พัดไม่เชื่อ เจนรักพัดคนเดียว
เจนรักเต้ได้ยินไหมเจนรักเต้
พัดทำอะไรผิดอ่ะ เจน
มึงมันโง่ไงพัด มึงมันโง่ได้ยินไหมมึงมันโง่
พูดว่าเจนรักพัด
ไม่ เจนรักเต้
เจนต้องพูดว่าเจนรักพัด
เจนรักเต้
เจนรักพัด
เจนรักเต้ได้ยินไหม
เจนรักพัด เจน เจน พัดรักเจนนะ เจนต้องอยู่กับพัด เจนต้องอยู่กับพัดตลอดไป พัดรักเจนนะ พัดรักเจนนะ พัดรักเจน พัดรักเจนนะ พัดรักเจนนะ เจนต้องอยู่กับพัดตลอดไป เจนต้องอยู่กับพัดตลอดไป